สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการซ่อมง่าย by ช่างหมี สำหรับ อี พี นี้เราจะมาพูดถึงการดูแลรักษารถกันนะครับ ซึ่ง การดูแลรักษารถจะมีด้วยกันหลายวิธี แต่วันนี้เราจะมาแนะนำสักสองวิธี ปัญหาของรถมีหลายอย่างมาก เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีแรกกันเลยนะครับ เราจะแนะนำการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ซึ่งทุกคนต้องรู้ก่อนว่าเราจะทำแบบไหนกัน มาดูวิธีกันนะครับ เราก็จะใช้เป็นน้ำมันเครื่องเบอร์สี่สิบทั่วไปยี่ห้อใดก็ได้ ไม่เน้นว่าจะต้องเป็นของคูโบต้าโดยตรง แต่ขอให้เป็นเบอร์สี่สิบจะดีที่สุดครับ โอเค เรามาแนะนำเรื่องการที่เราจะเตรียมเครื่องมือหรืออุปกรณ์ที่เราจะถ่ายน้ำมันเครื่องกันครับ ก็จะมี แกลลอนเปล่าที่ใช้แล้ว ซึ่งมันจะไม่เลอะเทอะดี เราก็จะมารออยู่ใต้ที่ถ่ายนะครับ แล้วก็จะมีบล็อก เบอร์สิบเจ็ดเป็นกแกกหรือว่าจะเป็นประแจปักตายประแจแหวนก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นบล็อก แต่ถ้าเป็นบล็อกจะดีที่สุด หัวน็อตจะไม่เสียนะครับ จะเริ่มวิธี การใช้งานแล้วนะครับ ตัวนี้เราก็คลายออกมาก่อน แต่ตัวนี้ครับ ครับแล้วเราก็ถาดรองเข้าไปใต้นี้ได้เลย อย่าเพิ่งหมุนตัวนี้ออกนะครับ ถ้าหมุนแล้วน้ำมันมันจะไหลเร็วมาก นะครับ จะมีไส้กรองอยู่ในนี้ เราก็ถ่ายออกมา แล้วเราก็คลายตรงนี้ออก เนี่ยถ่ายออกแล้วน้ำมันจะไหล ตัวนี้จะเป็นไส้กรองอยู่ในตัวอยู่แล้ว ให้น้ำมันมันขาดสายสักนิดนึงแล้วเราค่อยปิด นะครับ ทีนี้น้ำมันจะขาดสายพอเริ่มหมดปุ๊บเราก็ใส่กลับไปอย่างเดียว ถอยกลับไปแค่พอตึงนะครับ ไม่ต้องแน่นมาก แค่นี้ครับพอ ครับอันนี้จะเป็นน้ำมันเครื่องที่ บริษัทใช้นะครับ เป็นยี่ห้อเทนเบอร์สี่สิบ เป็นน้ำมันเครื่องเครื่องยนต์ดีเซล เครื่องยนต์ตัวนี้จะใช้ประมาณสามลิตร แต่ตอนนี้ห้าลิตรเราก็ แต่มันมีตัววัดนะครับ เติมในรูที่เราเปิดออกนะครับ ถ้าเทยากใช้กลวยก็ได้นะครับ ครับตอนนี้เราก็จะมีตัววัดบอก เห็นไหมครับจะมีสองขีด เติมให้ได้ขีดนี้ครับ การวัดเราต้องจุ่มตัวนี้เข้าไปก่อนใส่ตัวนี้ก่อน ใส่เข้าไปให้สุดนะครับ เราก็จะดึงจุกยางตรงกลางออกมา เห็นไหมครับ พอดีขีด ครับแค่นี้ก็เรียบร้อย นะครับกับการถ่ายน้ำมันเครื่อง ที่จะมาแนะนำวันนี้ คือถ้าเกิดว่าเราไม่ถ่ายน้ำมันเครื่องตามชั่วโมงที่เขาระบุไว้ก็จะมีการสึกหรอภายในน้ำมันเครื่องมันก็จะเป็นน้ำเปล่าๆเข้าไปเลี้ยงเครื่องเฉยๆจะไม่มีฟิล์มของน้ำมันเครื่องครับถ้าเป็นเครื่องยนต์การเกษตรนะครับเราจะนับชั่วโมงการใช้งานจะถ่ายครั้งแรกคือห้าสิบชั่วโมงแรกนะครับและทุกๆหนึ่งร้อยชั่วโมง ทุกๆหนึ่งร้อยชั่วโมงเราจะถ่ายอะไรบ้างก็จะมีถ่ายน้ำมันเครื่องไส้กรองน้ำมันโซล่า แต่ห้าสิบชั่วโมงแรกเราถ่ายแค่น้ำมันเครื่องอย่างเดียวของโซล่าเรายังไม่ต้องถ่าย ครับ ครับเรามาพบกับวิธีที่สองคือการถ่ายน้ำหม้อน้ำกันนะครับ นะครับเรามาดูตำแหน่ง ที่ติดตั้งของหม้อน้ำก่อนนะครับว่ามันอยู่ตรงไหน นี่ครับ เราก็ เอามาคลายตัวนี้ออก ครับจะเป็นจุกตัวนี้ครับ อ่าแล้วเราขึ้นไปดูด้านบนกัน น้ำนะครับเราเปิดฝาตัวนี้ขึ้นมาก่อน นะครับตำแหน่งของฝาหม้อน้ำ ครับเปิด นะครับน้ำด้านล่างก็จะไหล นะครับทีนี้น้ำน้ำเราถ่ายหมดแล้วเราก็ปิด จุกอุดตัวเดิม ตำแหน่งเดิม ตัวนี้เราไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรปิดแน่นนะครับมันจะมียางโอลินกันอยู่แล้ว ใช้มือบิดเอาก็พอเพราะมันเป็นพลาสติก นะครับมาแนะนำน้ำยาหม้อน้ำนะครับของรถยนต์ทั่วไปหนึ่งลิตรยี่ห้อใดก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องยี่ห้อนี้นะครับ อ่าเราเติมเข้าไปเลย แล้วเราก็ใช้น้ำเปล่า ล้างกล้วยอีกทีหนึ่ง ครับเติมให้เต็มเลยครับ แล้วก็ปิดฝาปิดให้สนิทนะครับมันจะมีเขี้ยว สองเขี้ยว ซึ่งจะมีบากไว้ที่หม้อน้ำ ใส่ให้ตรงเขี้ยวนะครับ แล้วก็บิดให้เข้าล็อก กึ๊บ อันนี้ครับ ถ้าลูกเพื่อนๆหรือ ท่านที่ใช้งานนะครับถ้าปิดไม่สนิท หรือว่าไม่เข้าเขี้ยวฝาหม้อน้ำความร้อนมันดันขึ้นมามันจะหลุดและถ้าทำให้เครื่องน็อกนะครับ ต้องระวังให้ดีตรงนี้ต้องระวังนิดนึง นะครับ มันก็จะเป็นขี้ตะกันข้างในอะครับจะไปอุดตามหลอดหม้อน้ำครับมันจะทำให้การระบายความร้อนของเครื่องแย่ลงเครื่องอาจจะฮีทได้ถึงขั้นน็อกถึงจะเสียตังค์เยอะนะครับการบำรุงรักษาพวกนี้สำคัญเห็นเป็นจุดเล็กๆนะครับแต่สำคัญนะครับสำหรับเครื่องยนต์แนะนำไว้นะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมครับกับการซ่อมบำรุงรักษารถเราเองถ้าเพื่อนๆยังไม่เข้าใจสามารถมีคำถามเพิ่มเติมไว้ใต้คลิปได้เลยครับสำหรับ อี พี นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับกลับมาพบกันใหม่กับ อี พี ต่อไปกับรายการซ่อมง่าย by ช่างหมีขอบคุณครับ